สวัสดีครับ เดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ถึงวันนัดหมอนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ นัดหมอวันนี้ไปปรับเครื่องมือนะครับ วันนี้ว่าจะใส่ยาง จะใส่สีฟ้าชมพูนะครับ เหล็กก็หลุดนะครับ หลุดตรงนี้นะครับ เหล็กหลุด นี่ฮะ เหล็กหลุดสองที่นะครับ ตรงฟันกรามกับ กับตรงใกล้ตรงที่ถอนหลังฟันเขี้ยวเนี่ยฮะ จะเดินทางแล้วครับ ไปกัน เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็ใกล้ถึง ใกล้ถึงแล้วนะครับ นิดเดียว ที่เดิม go เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เดินทางกลับนะครับ แป๊บเดียว ไวเหมือนเดิม สวัสดีครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ปรับเครื่องมือนะครับ ครั้งที่เจ็ดแล้ว วันนี้ก็หมอนัดนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหา ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปก็แจ้ง แจ้งหมอว่าแบร็กเก็ตหลุดนะครับ สองตัว เอ่อ หมอก็ถามว่าไปทำอะไรมานะครับ ผมก็บอกว่าไอ้ตัวฟันกรามที่ถอน เอ่อ ที่ ที่ติดไปก็หลุดตั้งแต่อาทิตย์แรกนะครับ ส่วนอีกซี่ที่หลุดนะครับ ส่วนอีกอันที่หลุดก็เคี้ยวข้าวครับ โดนหินนะครับ ข้าวมีหินนะครับ ก็แรงครับ เสียวฟันเลย หมอติดตรงที่เดิมนะครับ ติดที่เดิมตรงฟันกรามก่อนครับ เนี่ยครับ ตรงฟันกรามข้างในนะครับ แล้วก็หมอให้ลองทดสอบกัดฟันดูนะครับ หมอบอกกัดฟัน ตอนแรกเรากัดปุ๊บมันติดครับ แล้วหมอก็บอกว่าให้กัดแรงๆ หมอจะได้รู้นะครับว่ามันติดตรงไหน หรือว่ามันหลุดยังไงนะครับ ผมก็กัด คือมันรู้สึกไม่ปกติใช่ไหมครับ มันรู้สึกเคืองๆนิดหน่อย คือไม่ถนัด เราก็กัดตามที่เราถนัดนะครับ กัดผมก็ออกแรง ออกแรงกัดเลยครับ แบร็กเก็ตหลุดเลยนะครับ เอ่อ หมอก็เลยว่า อ๋อ ติดสูงไป แล้วหมอก็ติดลงมาต่ำอีกนิดนึงนะครับ คราวนี้พอบอกเรากัด คราวนี้ไม่ติดแล้วครับ แล้วก็กัดเขาบอกว่ากัดแรงๆเลย กัดลองกัดแรงๆอีกที คราวนี้ไม่โดนนะครับ ไม่โดนแบล็กเก็ต ก็ตอนนี้ก็เคี้ยวง่ายขึ้นนะครับ ก็คือว่าอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ คือช่วง ช่วงแรกๆครับ ช่วงที่จะติด จะติดเหล็กครับ จะติดแบล็กเก็ตครั้งแรก ครั้งแรกนะครับ ให้ เอ่อ หมอจะให้ทดสอบนะครับ ให้ ให้เคี้ยวหรือว่าให้ กัดดูนะครับ กัดดูจะจะได้เล็งถูกนะครับ ว่าแปะตรงไหนนะครับ มันจะได้ไม่เป็นเหมือนเหมือนของผมนะครับ หลุดบ่อย ให้หมอเขาได้รู้ว่าตำแหน่ง เออ เราก็ต้องเคี้ยวตามที่ถนัดเลยนะครับ เคี้ยว อ่า เนี่ยครับ หมอจะให้กัดฟันดู เราก็กัดตามที่ถนัดที่เคยเคี้ยวข้าวเลยนะครับ คือไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่า ว่ามันจะหลุดนะครับ ก็กัด กัดแรงๆจนมันหลุดเลยครับ หมอจะได้รู้ว่าแปะตรงนี้แล้วมัน มันหลุด แกจะได้ขยับลงมาอีก อย่างเคสของผมเนี่ยครับ เออ จะได้ไม่หลุดบ่อยๆเหมือนของผมนะครับ หลุดที่เดิมบ่อยๆเหมือนผม มันจะได้ เออ เราจะได้ไม่คิดมากว่า เออ รวมทั้ง ฟันผมมันก็เอียงเข้าไปด้วยนะ ตรงฟันกรามเนี่ย เนาะ รู้สึกว่ามันจะเอียงเข้าไป ฟันบนมันก็เลยโดนเหล็ก เนี่ยฮะ หมอติดข้างบน นี่ตำแหน่งเดิมมันนะฮะ มันอาจจะอยู่ข้างบนนิดๆครับ ฟันบนก็เลยโดน พอเรานอนกลางคืนอย่างเงี้ย ตะแคงขวา ตะแคงขวาอย่างเงี้ยนะครับ ก็นอนกลางคืนกัดฟันแรงก็หลุดครับ ถึงวันนี้หมอก็ให้เทสแล้วครับ แกหมอ หมอเขาเลยแปะลงมาอีกนิดครับ ไม่โดนฟันแล้วครับตอนนี้ แต่รู้สึกว่าโอเคนะครับ ไม่ ไม่ เคี้ยว เคี้ยวถนัดกว่าทุกครั้งนะครับ ที่ ที่ติดมานะครับ แบล็กเก็ตครั้งนี้ เพราะว่าหมอให้ผมเทส ที่หมอให้ผมทดสอบว่ากัดฟันกัดแรงๆเลย ผมกัดจนแบล็กเก็ตหลุดเลยครับ หมอก็เลยลองว่า อ๋อ ติดสูงไป หมอก็เลยติดลงมาข้างล่างอีกนิดนึงครับ แล้วส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็ติดให้ แล้วก็โควต้าก็หมดแล้วนะครับ สามอัน ก็อันนี้ก็ต้องเสียเงินนะครับ เสียเงินอันละสามร้อยนะครับผม ส่วนแผลนะครับ ถามหมอว่าแผล แผลปกติไหม หมอก็บอกว่ามันก็โอเคอยู่แต่ก็ยังไม่หายดีนะครับ มันก็ยังมีรูอยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับ มันก็ยังมีรูอยู่แต่ไม่ไม่เหมือนฝั่งขวานะครับ มันเพราะว่า เพราะว่าหมอเขาก็บอกอยู่ว่ามันจะหาย มันจะหายช้านะครับ พอเขามีควานหาเศษ <laughs> รากที่ติดด้วยนะครับ อาจจะหายช้าหน่อย แต่หมอหมอก็บอกว่าพยายาม อย่าให้เศษอะไรเข้าไปติดนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ สียางนะครับ เลือกเป็นสีฟ้า อะไรนะ ฟ้าชมพูครับ ชมพูฟ้านะครับ สลับกันนี่ครับ ชมพูฟ้าสลับกันนี่ครับก็ค่าใช้จ่ายครับ ก็ปรับเครื่องมือ พันห้า ครับ แล้วก็เอ่อ แบล็กเก็ต โควต้าก็หมดแล้วครับ ก็เสียอีกสามร้อยเป็น พันแปดร้อย นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดือนกันยานะครับ นัด นัดปรับเครื่องมืออีกวันที่ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยา เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากให้ใส่สีอะไรก็ลองแนะนำกันมาดูนะครับ แต่ผมจะไปใส่มาให้ดู สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ